สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับผมบอสอีสานพะเลาะนะครับ มื้อนี้นะครับผมสิมา พาพี่น้องนะครับไปเปลี่ยนยางล้อหน้านะครับ ตัวยางตัวเก่าผมเนี่ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มันเบิดสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง บ่ได้สูบลมมาเป็นปีแล้วนะครับ คือแบบเบิดสภาพแรง เดี๋ยวให้เบิ่ง ใส่ละห้อย มันสิเป็นหลุมลงไปเลยนะครับ มันบวมมาทีหนึ่งเลย นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือมันบวมแล้วนะครับ บ่สมควรขี่นะครับ แต่ผม แฮ่งฝืนใช้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา พาไปเปลี่ยนยางนะครับ ตัวนี้สิเป็นยาง มัชลินนะครับ สิเป็น90/90นะครับ สิเป็น น้อยลงกว่าเก่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปใส่กันเลยครับผม ไปกันโลด Let's go ครับผมตอนนี้ก็มาฮอด ร้าน เปลี่ยนยางแล้วนะครับ บรรยากาศร้าน อันนี้เป็นร้านประจำนะครับ อำนาจการยางนะครับ อันนี้ไปทางกัน หนองจอกนะครับ นี่นะ อยู่ในปั๊ม อันนี้สิมาจากทาง หน้านิคมนะครับ ลงสะพานมา ก็สิมาเห็น ปั๊ม LPG ปั๊มแรกนะครับ ร้าน ปะยางก็อยู่นี่เลยนะครับ เพื่อ คนแถวหน้านิคมนะครับ หาร้านเปลี่ยนยางอยู่นะครับ มานี่ได้นะครับผม นี่นะครับ ช่างเพิ่นก็ ถอดล้อเรียบร้อยนะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง งัดยางเพิ่นนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง กดขอบยางนะครับ ร้านนี้ผมมาเฮ็ดประจำนะครับเฮ็ดเร็วนะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับผม นี่นะครับ เครื่องมือได้มาตรฐานนะครับ บ่ต้องย้าน ขอบเป็นรอยเป็นหยังนะครับผม นี่เด้อ อันนี้ราคา ยางรถนะครับยางหน้านี่ของ PCX สิอยู่150นะครับ ค่าเปลี่ยน ยางหลังสิอยู่200นะครับ NMAX คือกันนะครับ XMAX ก็คือกัน รถทั่วไปนะครับสิเริ่มต้นที่150นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ อ้ายเลากำลัง งัดยางครับ นี่ครับ งัดประมาณนี้นะครับ พวก แม็กเราสิบ่เป็นรอยนะครับผม ผมเลยมั่นใจ มาใช้บริการดู๋นะครับนี่ครับเพราะว่ามันมีปากเก็บนะครับ ประมาณนี้เลย นั่นครับเสร็จแล้วครับ ออกแล้ว เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็ยางใหม่เลยครับใหม่ อัตรา การบริการนะครับผม นี่นะครับของรถใหญ่นะครับ รถเล็กลงมาก็สิราคา ประหยัดลงมาแหน่นะครับผม นี่เลยนะครับ สำหรับค่าบริการ คือแบบ บอกราคาครบนะครับผมราคามาตรฐานเลยนะครับของร้านนะครับผม นี่นะครับ ล้อใหม่เราเข้าไปเรียบร้อยนะครับผม ก็ทา ชโลมแหน่นะครับเพื่อให้มันเข้าง่าย เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ยางใหม่ก็สิติดแหน่นะครับผม เข้าไปแล้วขอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเหลือแต่เติมลมนะครับผม นี่ครับ อันนี้เสียงยางเข้าขอบนะครับ เข้าขอบเรียบร้อย นี่นะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ลายดอกยางสิประมาณนี้นะครับ ร่องรอยจากการงัดยาง นำขอบยางนี่สิบ่มีนะครับผม เราก็สิหมด ปัญหา แม็กเราเป็นรอยนะครับ หมดปัญหาไป อันนี้รถยังบ่ทันล้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม ยางตัวนี้น่าสิรีดน้ำดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น ร่องหลายแรงนะครับ ดอกยางหนาอยู่ เป็นของมัชลินนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ ใน Lazada หรือ Shopee ก็มีขายนะครับ อันนี้ผมได้มาในราคา 760 กว่าบาทนะครับนี่ตัวนี้ เป็น 90/90 ขอบ 14 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันก็สิน้อย ลงกว่าเก่าอยู่จาก หน้ายางเดิมนะครับ มันสิประมาณนี้แหละ อันนี้มันสิน้อยลงนะครับ เพราะว่า อันเก่ามัน 110 อันนี้มัน 90/90 นะครับผม บ่ติดนะครับ นี่ เวลาถืกขี้ตมนี่น่าสิ บ่ได้คิดยากนำมันปานใดครับ ซุเที่ยนี่ ได้กิ้มออกคือจั่งอั่น แค่ขี้มูกนี่ล่ะ <laughs> ครับผมมื้อนี้ก็ รีวิวยาง ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ